ครับสวัสดีครับลูกค้าครับ พบกันอีกแล้วนะครับจากFord Today by พี่ใหญ่นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ได้มาดูแลและบริการลูกค้านะครับ ลูกค้าให้ผมนำรถมาส่งมอบให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนำความฝันมาให้นะครับ สวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ราชันครับ
คุณพี่ราชันครับ วันนี้ ผม พี่ใหญ่เนี่ยได้นำรถมาให้พี่ราชันเนี่ย ทำตามเงื่อนไขของพี่ราชันทุกอย่างไหมครับ
ครับผม
นะฮะเราเจอกันทางไหนครับ
ทางเฟซครับผม
ทางเฟซเนาะทางเฟซแล้ว พี่ราชันมีความมั่นใจกับตัวกับผมอย่างไรบ้างครับ
ก็ศึกษาดูอะครับว่า เนาะเปิดดูในเฟซในอะไรก็ส่งมอบอะไร ก็ลองทักไปดูก่อนนะครับ
นะฮะ ผมคุยตรงๆนะฮะแล้วก็ติดต่อกับพี่เราไม่เคยมีว่าแบบ ทุกอย่างนี่เป็นไปตามเงื่อนไขของการขายที่เราตกลงกันไว้ใช่ไหมครับ
ครับผมครับใช่ครับ
โอเควันนี้ รถที่พี่ราชันได้ไปก็คือรถตัว XL Sport นะครับแต่งอุปกรณ์ครบตามที่พี่ราชันอยากได้จริงไหมครับ
ครับผมครับตรงครับ
นะฮะแล้ววันนี้ผมได้มาส่งมอบรถให้พี่ราชันถึงบ้านจริงไหมครับ
จริงครับ
พี่ราชันอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยครับ
อุตรดิตถ์ครับ
ครับแล้วก็จะมีเคสต่อไปของเพื่อนพี่ราชันย่านๆเนี้ยพี่ราชันจะแนะนำ ผมไหมครับ
ก็ถ้ามีลูกค้าก็แนะนำครับ
ครับยังไงฝากขอบคุณนะฮะแล้วก็ หลังการขายนะฮะพี่ราชันยังโทรหาผมได้ปรึกษาผมได้ทุกเรื่องนะครับยกเว้นเรื่องเดียวปรึกษาไม่ได้เรื่องยืมตังค์นะฮะแต่ว่าทุกเรื่องปรึกษาได้หมดปัญหาหัวใจก็ได้นะฮะแล้วก็ เรื่องรถ บริการยังไงจะเข้าศูนย์ยังไงถามผมมาได้แล้วก็อยากซื้ออะไรเพิ่มเติม อยากได้แบบไหนโทรเข้ามานะครับ
ครับ
เหมือนผมเป็น น้องคนหนึ่งยังไงก็วันนี้ก็ขอให้พี่ราชันจงมีความสุขและครอบครัวจงมีความสุขแล้วก็อายุยืนนาน กิจการก้าวหน้านะครับขอบพระคุณมากนะคร
ขัอบคุณครับ
บ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณลูกค้าครับ